พี่หน่องเป็นคนใช้ว่าภาษาได้สวยมากพี่หน่องก็เลยเขียนว่างดงามดุจดังน้ำไหล มันก็เลยกลายเป็นตัดตอนไปอีท่าไหนก็ไม่รู้กลายเป็นลายน้ำลายไหลมาเนี่ยทุกวันเนี่ยเมืองน่านเนี่ยมันจะถูกผสมด้วยสามเผ่า เผ่าผสมกันแบบว่าเป็นค็อกเทลเลยแหละ
ทุกผืนจำได้หมดเลย
จำได้หมดเลยบ้านไหนเป็นยังไงอยู่ตรงไหนเป็นนี่จำได้หมดเลย
นี่แสดงว่ากิน ปลาแซลมอนโอเมก้า 3 เยอะใช่ไหมคะบำรุงสมองสุดฤทธิ์
สิ้นหลายน่านหลายน่านฉันไม่เอาฉันเอาอย่างนี้ดีกว่านะ
ค่ะ สวยมาก
อันอย่างนั้นเขาเรียกว่าธรรมะ ธรรมะด่า
ตายแล้ว
ธรรมะธรรมะด่านะครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับท่านสู่รายการรสนิยมผ้าโบราณนะคะสำหรับคนที่ชอบของเก่าของโบราณนะคะใน Season 2 นี้นะคะวันนี้เรามีคลิปเด็ดๆให้ท่านชมนะคะคือเราจะพาท่านมาชมพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนานะคะในเรื่องของผ้าเมืองน่านนะคะมีผู้บรรยายพิเศษของเรานะคะรองศาสตราจารย์กันต์ภูมิพัฒน์ค่ะเดี๋ยวตามเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ หน้าก่อน
หน้าก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่อคัมภีร์
ค่ะ
นะผ้าห่อคัมภีร์เนี่ยผมแบ่งตาม กรรมวิธีการทอ ออกเป็น4แบบ นะครับ ไม่ใช่วิธีการทอวิธีการทำดีกว่า นะวิธีการทำ นะอันแรกนี่ก็จะเป็น ผ้าห่อทั้งหมดผ้าห่อคัมภีร์นี่เป็นผ้าห่อคัมภีร์ของเมืองน่าน นะครับ
อำเภอหรือหมดเลยทั้งหมดเลยในจังหวัดนะคะ
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย ก็อันแรกนี่ก็จะเป็นผ้าห่อคัมภีร์แบบปัก เห็นไหมนะครับ
ค่ะ
อันนี้เขาบอกว่า น่าจะเป็นของ จุดจุดจุดอ่ะบอกแค่นี้อ่ะ
โอเคอ่ะจุดจุดจุด
นะก็จะเป็นแบบปักก็ใช้ดิ้นปักเห็นไหมก็จะเหมือนผ้าคือเป็นคนชอบผ้าปักอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็จะเก็บด้วยที่หนึ่งอันนี้คืออันกลุ่มแรกแต่อันนี้จะให้ดูอันนี้ก่อน
ค่ะ วันนี้สวยอ่ะ
นะครับ อันนี้คือผ้าห่อคัมภีร์ที่พอเราใช้จริงๆทั้งหมดเนี่ยนี่ที่ผมได้มานี่ยังไม่เคยแกะเลยนะ
อ้าวเหรอคะ
ผมไม่เคยแกะเลยนะเพราะว่ามายังไงอยู่ยังไงก็เป็นแบบนั้นเลย นะครับ
อันที่สองสวยมากเลยสีธรรมชาติแน่เลยเนี่ย
อันนี้คือผ้าห่อคัมภีร์ที่พอเราห่อเขาก็จะมีไม้ประกับนะครับดูไม้ประกับก็จะเห็นอยู่ด้านข้างตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
มีไม้ประกับคัมภีร์ด้วยแล้วตัวคัมภีร์อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นการที่ประกับคัมภีร์ก็หนีบไว้ไม่ให้ใบลานงอ นะไม่ให้ใบลานงอเพราะไม่งั้นใบลานเนี่ยมันอยู่ๆไปแล้วมันก็จะงอไปเรื่อยๆถ้าแบบคุณไม่มีประกับคัมภีร์ไว้
ค่ะ
ไม่ให้ใบลานมันงอมันก็จะอย่างนี้เสร็จแล้วทีนี้ ก็จะมีผ้าห่อคัมภีร์มาอีกชั้นหนึ่งเพื่อกันตัวคัมภีร์นั้นให้มีความเสียหายน้อยที่สุด นะครับเพราะถือว่าตัวคัมภีร์นั้นเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าถูกไหมเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็จะทำ
ค่ะ
ผ้าห่อคัมภีร์มาให้เพื่อไม่ให้ตัว ใบลานหรือตัวประกับคัมภีร์นั้นมีความเสียหาย
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วราคาแต่ละอันเนี่ยก็มีราคา มีอัดและมีราคาทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
และอีกนัยยะหนึ่งของการทำผ้าห่อคัมภีร์ก็คือว่า เหมือนผู้หญิงอ่ะอยากจะได้ เราอยากทำบุญอยากใกล้ชิดพระพุทธศาสนา แต่บางครั้งไม่มีสิทธิ์บวชไม่มีเข้าไปในโบสถ์ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำ ผ้าห่อคัมภีร์เป็นพุทธบูชาอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกัน
อ๋อ อันบนนี่คือเป็นมัดย้อมหรือเป็นอะไรคะหรือเป็น
ข้างบนนั้นเป็นผ้าทอ
อ๋อเป็นผ้าทอ
เป็นผ้าทอนะครับอันนี้แบบถัก
ค่ะ
อันนี้แบบเป็นผ้าผืนเรียบ
ค่ะ
นะอันนี้ก็จะเป็นแบบถักเหมือนกัน
เหมือนกัน
คัมภีร์เนี่ยมันจะมีบางอันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบแล้วแต่ผูกแล้วแต่กัน
อ
นะครับอันนี้มันก็จะเป็นผูกใหญ่เขาเรียกผูกใหญ่เนาะ
ืม
ซึ่งข้างหน้าเขาก็จะมีไม้แผ่นทองทองอันเนี้ยเขาเรียกว่าไม้ปัญจัก ไม้ปัญจักนี่ก็คือเขียนชื่อว่าผูกเนี้ย มันเป็นเรื่องอะไร
อ๋อ
ใช่ไหมมันจะได้รู้ว่าอ๋อนี่เหมือนเข้าไปในห้องสมุดอะคุณไปหาในห้องสมุดคุณก็จะเห็นว่าอ๋ออ่านอันนี้มันคืออะไรอันนี้คืออะไร
อื
จะได้หยิบมาอ่านหยิบมาใช้ถูกนะเพราะฉะนั้นไม้ปัญจักก็จะเป็นส่วนประกอบอีกอันหนึ่งเช่นเดียวกับกันกับผ้าห่อคัมภีร์
ม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งผ้าห่อคัมภีร์อันนี้มันก็เลยมี4แบบที่ผมบอกคืออันแรกก็จะเป็นแบบปัก
ค่ะ ผัดปาก
อันที่สองนี่ก็จะเป็นแบบถัก
ค่ะ
เราเรียกถักนะครับถักเอาเส้นด้ายมาถักนี่คือถักทั้งหมดเนาะ เนี่ยทั้งสองตู้นี้เลยนะครับ ทั้งสองตู้นี้คือแบบถักทั้งหมดนี่ถักนะ
อืม ค่ะ
ถักเอาโดยไม้ไผ่ เป็นตัวกลางเพราะไม้ไผ่มันจะต้องประกบอยู่ตลอดไม่งั้นมันก็บูบูยูยี่ถูกไหมก็เลยเอาไม้ไผ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถักให้มันหนาเพื่อที่จะไม่ให้ประกับคัมภีร์นั้นเสียนะครับเช่นเดียวกันกับอันนี้ก็จะลายเนี่ยก็จะเป็นลายแบบนี่ลายอินคามากเลยนะ
ค่ะ อืม
ลายไผ่เผ่าอินคามากเลยเห็นไหม
ค่ะ
นะครับ
อืม
อันนี้ก็สวย นะนี่ก็จะมีลวดลายต่างๆส่วนมากก็จะเป็นลายกราฟิกเส้นนี้ทั้งหมดเลยครับนะที่พบอยู่ทั้งหมดแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะเมืองน่านทุกๆที่ก็จะเป็นประมาณนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ถามว่าลายอะไรเขาก็จะเป็นแบบลายแบบผูกลายกราฟิกอะพูดง่ายๆนะลายกากบาท ลาย เมฆไหลอะไรประมาณอย่างนี้ที่เขา
ทำ อ่าไม่เป็นไร ค่ะ
กำหนดมานะครับส่วนไปฟากนี้เนาะ
อ่ะฟากนี้
เป็นผ้าห่อคัมภีร์แบบทอ
อืม
นะครับแบบทออันนี้คือทอขึ้นมาเพื่อเป็นผ้าห่อคัมภีร์เลยก็จะต่างลวดลายก็จะต่างกับ2อันหลักแต่โครงสร้างก็จะเหมือนกันคือด้านในมีไม้ไผ่แบนๆอยู่เพื่อที่จะให้ประกบได้แล้วตัวผ้านั้นเป็นทรงอยู่นะครับก็จะมีทั้ง
ค่ะ มีไม้ไผ่แบนๆค่ะ
เป็นส่วนมากก็จะเป็นขีด นะครับเขาบอกว่ามีจกด้วยแต่ผมไม่เคยเจอนะแต่ที่ผมเจอเนี่ยคือเฉพาะเป็นขีดอย่างเดียวนะครับส่วนมาก ส่วนในตู้นี้ตู้สุดท้าย
โอ้นี่ไฮโซโบใหญ่
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่อคัมภีร์ที่ใช้ผ้า ที่นำเข้า
นำเข้า
นะครับอันนี้ก็จะเป็นผ้ายกทอง
ค่ะ
จากอินเดียนะครับที่เราเรียกผ้ายกทอง
เด็ดมาก
บางคนเขาเรียกผ้าอัตลักษณ์หรืออะไรแต่ผมเรียกว่าผ้ายกผมถาม ปกอะปกประภัสสรอะ
ค่ะ
เขาให้เรียกว่าผ้า ยกทองก็เลยเขียนว่าผ้ายกทองไปนะครับแต่
ผ้ายกทอง
มียกทองแต่จะเห็นจุดเนี่ยเห็นไหมเป็นผ้ายก
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆคือจุดมันจะ มีสีอยู่
มีการ มีหยอดสีเขียว
นะ
ค่ะ
พวกนี้ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นผ้าอินเดีย นะครับอันนี้ผ้าสองลายเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
นี่คือกรรมวิธีทั้งผ้าทอ ทั้งแบบถัก นะครับอันนั้นคือเย็บใส่ไปเลยเห็นไหมเป็นลายขาวดำอันนั้นก็สวยนะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วผ้ามาตัดชุดกลางคืนก็น่าจะสวยนะ
อุ้ยเป็นเดรส
<laughs> ว่ามา
ค่ะ
น่าใส่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลายสวยนะ
ค่ะ
ผ้าพวกนี้ส่วนมากทอใน ไม่อังกฤษก็อินเดีย นะครับมีทั้งสองที่นะ
ค่ะ อืม
แต่อันนั้นนะของอินเดียเป็นผ้าพิมพ์อินเดียแต่อันนั้นผมไม่แน่ใจ นะครับทีนี้ ผ้าในเมืองน่านเนี่ยที่ผม พบมาแล้วก็เขียนมาทั้งหมดเนี่ยนะครับจากงานวิจัยและจากทุกๆอย่างเนี่ยผ้าในเมืองน่านเนี่ยมีทั้งหมด7ชนิดผ้าสิ้นนะครับ
ค่ะ
มี7ชนิด อันแรกก็คือ standard ก็คือซิ่นตีนจก
ค่ะ
นะซิ่นตีนจกซิ่นตีนจกนี่คือเป็นของไทยยวนจริงๆแล้วก็จะมีการตกแต่ง
อืม
แบบพิเศษในลักษณะของเมืองน่านเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองคือซิ่นลื้อเราเรียกซิ่นลื้อ นะครับ ซิ่นลื้อคุณก็จะเห็นว่าซิ่นลื้อด้านหลังสองผืนนั่นน่ะ ฝั่งซ้ายเป็นของ เชียงคำ
เชียงคำ
ฝั่งขวาเป็นของเชียงของ
ค่ะ
เห็นไหมก็จะเป็นลายเดียวกันนะครับเขาเรียกลายเกาะผักแว่นมั้ง
น้ำไหลผักแว่น
ไม่ใช่น้ำไหลอย่าพูดน้ำไหลได้ไหมน้ำไหลมันไม่มีมันคือลาย เกาะทอจากกรรมวิธีการล้วง เกาะลายอะไรอย่าใช้คำว่าน้ำไหลได้ไหมมันทุกคนมันจะผิดไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ใช่ทุกคนผิดจริง
มันผิดไปหมดคือคำว่าน้ำไหลเนี่ย นะต้องบอกก่อนจริงๆว่า ผมรู้กำที่กำเนิดเพราะว่าแต่ก่อนนะตอนนั้นนะปี 2523 นะครับไปด้วยกันคือพี่หน่องวาสนาคุณประสูติเป็นนักเขียนของหนังสืออสท
อืม
นะตอนนั้นทำฉบับเรื่องเมืองน่าน พี่หน่องก็เขียนเรื่องผ้าเมืองน่าน แล้วพี่หน่องเขียนว่า ผ้าลายอันเนี้ย งดงามดุจดังน้ำไหล
อ๋อ
พี่หน่องเป็นคนใช้ว่าภาษาได้สวยมากพี่หน่องก็เลยเขียนว่างดงามดุจดังน้ำไหล มันก็เลยกลายเป็นตัดตอนไปท่าไหนก็ไม่รู้กลายเป็นลายน้ำลายไหลมาเนี่ยทุกวันเนี่ยน้ำลายไหลฟูมปากหมดทั้ง เหมือนเป็นคนบ้าหมาบ้าอย่างเงี้ยนะครับ ท่านโทษจริงว่าที่แปลยังไม่เสร็จไม่งั้นมันจะ เห็นแคปชั่นมากกว่านี้นะครับนี่เป็นด้านหลังนั้นเป็นของเชียงคำอันนั้นเป็นของเชียงของแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเมืองน่านมันเกี่ยวกับเมืองน่านสิครับเพราะว่ามันคือเขตแดนของเมืองน่าน เมืองน่านนี่ถ้าเกิดเราจะพูดจริงๆให้ครบเนี่ยที่ผมเอามาให้ครบเนี่ยนะ คือตั้งแต่ ใน ชัยบุรีแขวงชัยบุรี จนถึง ท่าปลา ฟากท่าข้างล่างสุด นี่คือล่างสุดของเมืองน่านนี่คือเมืองน่านเมืองน่านจะยาวมาอย่างนี้ไปเชียงคำเชียงของนะครับท่าฟ้าเหนือท่าฟ้าใต้และเชียงม่วน นี่คือเขตแดนของเมืองน่านทั้งหมดนะในอดีต ในปัจจุบันเรามาแบ่งเอาต่างหากผมพูดถึงเมืองน่านในอดีตเพราะผ้านี้มันเป็นอดีตผ้านี้ไม่ใช่ในปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกลุ่มไทยลื้อเมืองน่านเนี่ยมันจะถูกผสมด้วย3เผ่า เผ่าผสมกันแบบว่าเป็นค็อกเทลเลยแหละนะครับเช่นว่าในหมู่บ้านนี้ ในตำบลนี้ดีกว่าในตำบลนี้มี3บ้าน3หมู่บ้านเนาะเป็นลาว ที่เหลืออีก11หมู่บ้าน เป็นลื้อ
อ้าว
แล้วก็อยู่ด้วยกัน
แล้วภาษา
คนลื้อก็ไปทำบุญ วัดคนลาวคนลาวก็มาทำบุญวัดคนลื้อเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปมาหาสู่กันไม่แต่เขาก็ยังเป็นลาวอยู่นะก็รู้ว่าเป็นลาวในท่าวังผาก็มีนะจุ๋ม
อ๋อเหรอคะ
ในเวียงสาก็มี นะครับที่เป็นบ้านลาว นะ ก็จะเจอคนลาวอยู่เป็นปกติคนลาวคนยวนคนลื้อก็จะอยู่กันผสมปนเปกลมเรียกไม่ได้ผสมปนเปเขาเรียกว่ากลมกลืนซึ่งกันและกัน
อืม
ความกลมกลืนเนี่ยมันก็รวมไปทุกๆอย่าง นะวัฒนธรรมมันก็เลยกลมกลืนกันหมดด้วยเช่นเดียวกัน
ต่อไปนี้ห้ามเรียกว่าน้ำไหลให้เรียกว่าลายเกาะล้วง
นะครับ เอ
ลายผักแว่น
อ ละผ้าทอลื้อสิ้นไทยลื้อ
ค่ะ ค่ะ
มีลายเกาะ ทอด้วยกรรมวิธีการล้วง
อืม
ถูกไหมนี่มันคือสิ้นลื้อ
ค่ะ ค่ะ
มีลายเกาะ ทอด้วยกรรมวิธีการล้วงนี่มันถึงจะเรียกว่าถูกต้องทั้งนั้น นี่คือถูกของเขาข้างหน้า
ค่ะ
สองผืนเนี่ยเป็นผืนที่ยืนยันได้ดีว่าเนี่ยยังเป็นกลุ่มไทยลื้อที่อยู่ในเมืองน่าน ในเมืองน่านนี่คือลุ่มน้ำน่านแล้วนะอันนี้ลุ่มน้ำอื่นตรงนั้นน้ำอิง
อืม
น้ำโขงนะครับแต่ก็เขตเมืองน่านอันนี้คือท่าวังผา นะ อันนี้เมืองปัว นะ
อืม
ตอนได้มาสองผืนนี้ครั้งแรกเนี่ยนะผมตกใจเลยว่าอ๋อมันยังมีอยู่นะเพราะฉะนั้นกรรมวิธีการใช้มันก็ยังใช้อยู่เป็นเรื่องปกตินะครับส่วนอีกสิ่งหนึ่งที่ซึ่งขอพูดในตอนนี้เลยก็คือ สีที่ใช้ นะครับสีในเมืองน่านที่ใช้ที่นิยมใช้มากก็คือคุณจะเห็นสีม่วงและชมพู นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสีวิทยาศาสตร์ สีวิทยาศาสตร์ซึ่งมาจากเมืองจีนโดยขบวนล่อ
อืม
มาจากจีน นะครับอันนี้ผมสัมภาษณ์มาลงฟิลมาสัมภาษณ์ทุกคนมาก็จะบอกเหมือนกันหมดเลยว่าซื้อที่ขบวนล่อเพราะฉะนั้นซื้อสีย้อม เคมีของ ขบวนล่อเนี่ย แล้วฉันใส่เนี่ยโอ้ฉันโก้มากกว่าพวกเธอใช้พวกใบไม้รากไม้ย้อมเนี่ย นะถูกไหม
ค่ะ
เห็นไหมฉันใช้สีของนอกย้อมก็จะเป็นเธอใช้ครั่งราก ไม้ใบไม้โอ้ตายแล้วฉันใช้สี เคมีที่มาจากเมืองจีน มีมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับนะไม่ใช่ว่าเพิ่งมีมาเป็นร้อยปีนี่คืออันที่สองนะครับที่ในเมืองน่านก็คือเมื่อกี้สิ้น ตีนจกนะอันที่สองคือสิ้นลื้อนะครับอันที่สาม
ค่ะ
คุณจุ๋มอันที่สามนี่สิ้นอะไรดีคะ
สวยมากเลยอ่ะ
อันนี้เรียกว่าสิ้นเชียงแสน นะครับสิ้นเชียงแสนเนี่ยใช้กันทั้งเมืองน่านหมดเลย ตั้งแต่ไซยบุรีจนถึงตรงนี้เลยแล้วทุกคนก็จะเรียกว่าสิ้นเชียงแสนทั้งสิ้น
ทำไม
โครงสร้างอันนี้เป็นสิ้นเชียงแสนสิ้นเชียงแสนจะทอด้วยฝ้ายเป็นหลัก
ไม่ฝ่าอ๋อ
เป็นสิ้นที่ไว้ใช้งาน อันนี้เรายังไม่รู้จริงๆว่าทำไม มันเชียงแสนมันมีไหมเพราะว่า
อืม
ในคูบัว หรือเสาให้เราก็จะไม่เจอสิ้นแบบนี้แต่ในเมืองน่านเรียกว่าสิ้นเชียงแสนแล้วคุณก็จะเจอบ้านอีกหลายบ้านนะครับที่ชื่อว่าบ้านเชียงแสน คือการตั้งชื่อบ้านนั้นก็คือเป็นการระลึกถึงว่าฉันมาจากเชียงแสน
อืม
แล้วฉันก็มาอยู่ที่นี่ ฉันก็มาอยู่ที่เมืองน่าน นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออีกอันหนึ่งซึ่งเป็นสิ้นที่พบได้เฉพาะในเมืองน่านเหมือนสิ้นก่านคอควายที่คุณพบได้ในเมืองแพร่เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับก็จะมีเฉพาะในแพร่เท่านั้นที่ใช้อยู่ นะอันนี้ก็เฉพาะในน่านที่ใช้อยู่ คือสิ้นเชียงแสนอันนี้แหละซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีคนทอแล้วแล้วไม่มีคนใช้แล้วผมเสียดายมากโชคดีที่ผมยังถ่ายรูปได้คนใส่อยู่ทั่วไปหรืออะไรนะครับในสิ้นเชียงแสนตรงนี้ก็โครงสร้างมันก็คือเหมือนสิ้นตาเนาะ
อืม ค่ะ
โครงสร้างมันคือเหมือนสิ้นตาแต่สีมันจะมีหลายสีครับสีเมนหลักก็คือ สีครั่ง
สีข้าง
มะเกลือคราม นะ
แต่สีครามหนูไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น
แต่สีครามผมมีหลายผืนตรงนู้นก็มีอีกนะครับ
อืมอืม ค่ะ
นี่ก็คือ3อย่างแล้วนะสิ้นที่อยู่ในเมืองน่านนี่สิ้นที่3แล้วนะอันนี้คือสิ้นที่4ครับ คืออันที่4เนี่ยทั้งหมดตรงนี้ คืออันเดียวกันหมด ผมเรียกว่าสิ้นเคิบคนเมืองน่านเขาเรียกว่าสิ้นเคิบมิใช่คำเคิบ เคิบนี่มันน่าจะแปลมาว่าควบ หรือกล้ำหรือเคิบกันไปไล่กันไปอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ
นะครับเคิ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 บกันไปอย่างเงี้ยนะมันน่าจะแปลในลักษณะนั้นซึ่งไอ้สิ้นเคิบเนี่ยนะ ในการสันนิษฐานของผมนะครับใน ความคิดเห็นของผมนะมันน่าจะเป็นสิ้นที่ถูกดัดแปลงมาจากสิ้นตีนจก
อืม
สิ้นเคิบเนี่ยคุณดูง่ายๆสิ้นเคิบกับสิ้นป้องเดี๋ยวคุณจะเห็นสิ้นป้องเดี๋ยวขอสิ้นเคิบแล้วต่อสิ้นป้องเลยนะครับสิ้นเคิบในที่เนี้ยที่คุณเห็นเนี่ยมันจะเป็นลายป้องขวางลำตัวตรงนี้เห็นไหม
ค่ะ
เหมือนสิ้นตาไหม
ค่ะ
แต่มันจะจบด้วยตรงนี้นะครับคุณจะเห็นไหมมันจะจบด้วยสร้อยสา มันจะจบด้วยสร้อยสา
ค่ะ
มันจะจบด้วยสร้อยสาทุกอันจบด้วยสร้อยสาหมดทั้งสิ้น แล้วอันหน้านี้ที่ผมแขวนให้ดูสองผืนเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นสิ้นที่พิเศษหน่อย อันขวาเรียกว่า สิ้นเคิบคำอันซ้ายเรียกว่าสิ้นเคิบเงิน
อืม
สองผืนนี่มีไว้ทำอะไรรู้ไหม จุ๋มถ่ายสิ
ใช้ในพิธีกรรม
อะไรล่ะ
แต่งงาน
รับขวัญ
ขวัญเด็กเหรอ
ลูกสาวเกิดใหม่
อ้าวเหรอคะ
นะครับ สองผืนเนี่ยมีหน้าที่เอาไว้ใช้รับขวัญลูกสาวเกิดใหม่
อืม
ที่ผมเอามาแขวนให้ดูผมมาเห็นเนี่ยผมต้องการให้เห็นบริบทอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
ของผ้าสิ้นซึ่งเอาไปใช้ในรูปแบบอื่น
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูสิ้นเคิบนะครับ
โอ้
อ่า
ที่อยู่ในนี้นะ อั
ขนลุกเลย
นสองผืนหน้าเนี่ยนะครับพบในเขตอำเภอเมือง อันหลังผืนซ้ายนั่นน่ะสีม่วงชมพูเนี่ยเห็นไหมสีชมพูที่ผมพูดอ่ะแอลเห็นป่ะ
ค่ะ
ค่ะ
กับสีม่วงอ่ะนั่นคือสีเคมี
ค่ะ
นะครับอันนั้นท่าวังผาอีกอันหนึ่งของนาน้อยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนี่เรียกสิ้นเคิบทั้งหมด สิ้นเคิบสิ้นเคิบทุกตู้
ค่ะ
อืม
อันนี้ นาหมื่นครับอันนี้ก็นาหมื่น เห็นไหมแต่นั้นมันถูกตัดนะสร้อยสามมันขาด
มันขาดไป
นะมันขาดนะครับก็เลยถูกตัดอันนี้พบในอำเภอเมือง คุณเห็นไหมว่า
มี
มันมีลายล้วงอยู่ในนี้นะ
ใช่มีกรอบรวม
ค่ะ
อีกแล้ว
ด้วย
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าล้วงหางปลา อันนี้ล้วงหางแว่น
อืม
นี่ล้วงหางปลาล้วงหางแว่นแล้วก็ต่อด้วยสร้อยสาเช่นเดิม
สร้อยสาปิดท้าย
ทุกผืนครับ
อันนี้เก๋มีก็ยังเป็นเครือบที่มีสร้อยสาอยู่นะ
อันนี้
อันนี้เก๋
ในอำเภอทุ่งช้างติดกับลาวติด
อืม
กับเขตแดนลาวแล้วด้านโน้นนะครับมันก็จะมีความเป็นลาวเป็น ลื้อเป็นทุกอย่างผสมเขย่ากันโคโคโค
หรือลาว อันนี้นะถ้าเกิดคนไม่รู้ก็จะตีว่าคือสิ้นเชียงแสนแต่เราก็อยู่ในสกุลเคิบ
ใช่
เพราะเนื่องจากว่ามันมีสร้อยสา
สาเห็นไหม
ปิดท้าย
นี่เช่นเดียวกันครับอันนี้ก็อำเภอนาหมื่นครับ
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็นำหนึ่งก็เป็นในสกุล
นี่ก็นาหมื่นนี่ก็นาหมื่นเห็นไหม
ค่ะ
เห็นหรือเปล่า
ค่ะ
นาแต่นาเอ้ยไม่ใช่โทษอันบนนาน้อยอันล่างนาหมื่น
ค่ะ ค่ะ
อันบนนาน้อยอันล่างนาหมื่นนะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีสร้อยสาเช่นเดียวกันมีสร้อยสาโครงสร้างครบ
ค่ะ
มีสร้อยสาปั๊บเป็นตีนเลย
ค่ะ
เป็นตีนสิ้นเลยนะดูดีๆนะเป็นสร้อยสาและตีนสิ้นเป็นสร้อยสาและตีนสิ้นเป็นสร้อยสาและตีนสิ้น
ค่ะ ขา ตีนสิ้น
อันนี้ นาหมื่น
ค่ะ
อันนี้ไสยบุรี
อืม
อันนี้ไสยบุรี
เชฟ
และอันนั้น ท่ามังผา
อืม
เห็นหรือยัง
ค่ะ
นี่คือไสยบุรีที่อยู่ในเขตลาว
ค่ะ
นะครับนี่ที่ผมได้มาก็เลยเอามาให้ดูไว้ตรงนี้ว่าอ๋อมันมีอย่างนี้ด้วยเนาะ เห็นไหมมันจะ มีจกลาวเข้ามาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ผมถึงบอกว่ามันเป็นการผสมผสานวัฒนธรรม
ค่ะ
เราพูดคำนี้ดีกว่าเป็นผสมผสานวัฒนธรรมขอดูอันนี้อีกอันหนึ่งนี่จุ๋มอันนี้สิ้นเชียงแสนเห็นไหมข้างหลัง
เอออันนี้เก๋ เป็นแสง
แล้วมีมัดกาดอยู่ข้างล่าง
มีมัดกาดปิดท้าย อาจารย์หนูอันนี้คอรวดเดียวเลยใช่ไหมคะ
รวดเดียวเลย
อ๋อถ้ารวดเดียวใช่
รวดเดียวหมดเลยยกเว้นว่ากลุ่มข้างบนเนี่ยที่มันเป็นลือเนี่ยเห็นไหมมันจะต่อตีนดำ
ค่ะ มันจะต้องต่อตีนค่ะ
มันต่อตีนดำ
ค่ะ
เห็นยัง เนี่ยคือโครงสร้างของสิ้นเคิบ จะเป็นอย่างนี้โดยตรงเหมือนที่คุณอุ้มใส่มาวันนั้นนะเหมือนผมสีม่วงผมข้างหลังไหม
ใช่ก็คือผืนสีม่วงผืนนี้
อันเดียวกัน
ค่ะ
ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าสิ้นเคิบเนาะ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าสิ้นป้อง เป็นป้องเป็นป้องเป็นป้อง
อ่า
สิ้นป้องเนี่ยมันจะต่างกับสิ้นเคิบคุณดูตรงนี้ชัดๆเลยนี่ของหน้าหมื่น
ค่ะ
อันนี้ของอำเภอเมืองเนาะนี่มา
ค่ะ
คุณจะเห็นไหมว่ามันจะเป็นแถบสามสี แถบสามสี
ค่ะ
เห็นไหมแถบสามสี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 ทุกผืนครับ
ค่ะ
นี่คือสิ้นป้องไม่มีสร้อยสา
อืม
ค่ะ
อืม
เขาจะเรียกว่า เล็บตีนและป้าน
อืมเอาใหม่นะคะเล็บ
เขาจะมีชื่อมาเลยเล็บ
เล็บ เล็บสีแดงอันแรกก่อนนะคะ
เล็บ ตีนสีน้ำเงิน
ตีนสีน้ำเงิน
และป้าน
ป้านปอสระอานอหนู ไม้โท
แปลว่าอะไรคะ
ไม่โท
ค่ะ
ป้าน
ความหมาย
ป้าน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกกันอย่างเงี้ย คือเป็นเล็บของสิ้น
ค่ะ
ข้างบนเนี่ยเขาบอกเล็บของสิ้น
ค่ะ
อันนี้ตีนของสิ้นอันนี้ตัวป้าน
ตีน
อ
ผมก็งง
ป้าน ตีนืป้านกับตีน
ม
ป้านออก
แดงมา
อ๋อนั่นคือภาษาน่าน
ตีนป้าน
เพราะฉะนั้นสิ้นป้านเนี่ย สิ้นป้องเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
ปล้อง
แบบ
สิ้นป้องจะเป็นอย่างนี้หมดทุกคนทุกอัน
ค่ะ
อันหลังสุดนั้นนะครับ
ค่ะ
ยืมคุณเทิดศักดิ์อินแสงมา
ค่ะ
คุณเห็นไหมเป็นลาย ไอ้เนี่ยเห็นป่ะ
เกาะหลวงด้วย
ลายกอล้วงไม่ลายกอ
ในเกาะ
แต่เป็นมัดหมี่
อะ
<laughs>
ขอดูชัดๆหน่อยสิ โอ้จริงด้วยเป็นมัดหมี่เมื่อแต่นั้นหนูดูไกลๆหนูคิดว่ามันเป็นอันนี้นะเป็นลายเกาะนะโอ้เป็นมัดหมี่จริง
นี่คือมัดหมี่
อืม
เห็นยัง เก๋ไหม
เรียนแบบการเกาะ
แต่เป็นสิ้นป้อง
ปล้องอ่ะอันนี้เก๋
สิ้นป้องป้องไม่ใช่ปล้องป้อง
ปล้องเฉยๆปกป้องเนี่ยนะคะ
ป้องเป็นสิ้นป้อง นี่คือผ้าสิ้นผืนแรกที่ผมเก็บ นะครับได้จาก
อืม
บ้านหนองบัวอำเภอท่าวังผา
อืม
นี่คือผืนแรกเลยที่เก็บนี่คืออันนี้ปี29
ค่ะ
ปี29หนูเกิดยัง
เกิดแล้วค่ะ
เกิดแล้วกี่ขวบคะ
หนูเหรอคะน่าจะ12ค่ะ
เนี่ยเก็บตั้งแต่ปี28 29นั่นแหละนะครับเนี่ย
ผู้ชายหล่อค่ะวัดหนองบัวบ้านหนองบัว
เป็นครั้งแรกที่เจอแล้วแบบว่าอันผืนนี้กับผืนสิ้นเคิบนั่นน่ะ สีม่วงชมพูนั่นน่ะอันเนี้ยมาบ้านเดียวกัน ในตรงเนี้ยจำได้บ้านทั้งหมดเลยนะทุกบ้านว่าบ้านไหน จำได้หมดเลยนะจุ๋มเอ้ยอุดมผมจำได้เลยนะผืนไหนจากบ้านไหนเพราะว่า
ค่ะ
ผมไปถ่ายผมไปเมืองน่าน ผมว่า น่าจะ ไม่ต่ำกว่า200 ครั้ง
อืม
จริงๆจำได้หมดเลยบ้านไหนเป็นยังไงอยู่ตรงไหนเป็นนี่จำได้หมดเลย
ทุกผืนจำได้หมดเลย นี่แสดงว่ากิน ปลาแซลมอนโอเมก้า3เยอะใช่ไหมคะบำรุงสมองสุดฤทธิ์ อันนี้สวยตัวนี้สวยเด็ดมากอันนี้ก็ยังอยู่ในสกุลสิ้นป้องอยู
นี่ สิ้นป้องอัน่นี้นาหมื่น
ค่ะนาเมิน
อันนี้ชัยบุรี
ค่ะ
เห็นไหม ดูเกาะนี่ เอ๊ะอันนี้คุณนะได้จากใครนะ
คุณนะคะ
อันนี้คุณได้จากใครนะ
คุณ นะคะ
ถ้าไปฉกจากหลังรถใครสักคนหนึ่งเนี่ย
โอ้ตายละ
ถ้าไปฉกจากหลังรถใครสักคนหนึ่งเนี่ย รถใครนะวันนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิคะรถใครอ่ะ
ข้างๆแบงค์ชาติจอดไว้ตรงนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิคะมาหอบหนูไปเลยนะคะ อันเนี้ยหนูอยากถามอาจารย์ทำไมอาจารย์ที่ว่ามันเป็นอยู่ในสกุลสิ้นปล้อง
สิ้นป้องไม่ใช่ปล้องนี่คือสิ้นป้องแต่อยู่ในแขวงชัยบุรี
อ่ะป้องป้องป้อง อ๋อ
เข้าใจยังมันเป็นป้อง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 หมดเลยเนี่ย
ค่ะ ป้องป้องป้องใช่ใช่
นี่ อันนี้นาหมื่น นี่ชัยบุรีอันนี้นาหมื่นวางสลับกันมาให้ดู
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
แล้วมันแทบไม่แตกต่างกันเลยมั้ยจุ๋ม
ใช่เพียงแค่ว่ามันคือความว่าเป็นปล้องก็คือยังมีลายที่มันมีเป็น pattern เป็นปล้อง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 ลงมา
เป็นป้อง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 เหมือนสิ้นตา
ค่ะ
เหมือนสิ้นตาทุกประการเลยเห็นไหม
ยิงเลย
อันนี้วัดภูมินทร์
ค่ะ
อันนี้นาหมื่น
ค่ะ
เห็นไหม อันนี้หนองบัว อันนี้ก็หนองบัวอันนั้นอำเภอเมืองอันนี้นาหมื่น
ค่ะ ค่ะ นาหมื่น
นี่วางไว้ให้ดูเลยทั้งหมดเลยตั้งแต่ข้างบนสุดของเมืองน่านยันข้างล่างสุดเลย
อืม
นะส่วน สิ้นประเภทที่6 นี่
ค่ะ เรื่องราวยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวติดตามต่อได้นะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ เราส่งลิงก์ให้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณค่ะ